ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่าน สู่เรื่องราวการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับคำทำนายอันลึกลับ และชวนให้หวาดหวั่นของมิเชลเดอนอสเตรดามุส หรือที่รู้จักกันในนามนอสตราดามุส วันนี้ทางช่องขอนำเสนอการทำนายของนอสตราดามุสที่ชื่อว่า คำทำนายอันลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวสามมหาอำนาจจะล่มสลายในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมโปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดรับชมได้เลยครับ นี่ไม่ใช่เพียงการคาดเดาหรือการสร้างความหวาดกลัว แต่เป็นการมองเข้าไปในคำทำนายอันน่าสะพรึงกลัวของนักทำนายจากศตวรรษที่ สิบหก ผู้ซึ่งทำนายในเหตุการณ์ในอดีตของเขาได้ถูกต้องเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญระดับโลกได้แม่นยำมาแล้ว เมื่อเราก้าวเข้ามาในปี สองพันยี่สิบห้า คำถามสำคัญก็เกิดขึ้น นอสตราดามุสได้ทำนายการล่มสลายของสามประเทศมหาอำนาจไว้หรือไม่ และเรากำลังเห็นระยะเริ่มต้นของการล่มสลายนี้แล้วหรือยัง นอสตราดามุสเตือนให้เราพิจารณาคำถามอันลึกซึ้งเหล่านี้ และเชิญชวนให้เราค้นคว้าลึกลงไปในคำทำนายอันลึกลับของประวัติศาสตร์ มีการกล่าวว่าคำทำนายของนอสตราดามุสสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เป็นคำทำนายที่น่ากลัวยิ่งกว่าสิ่งที่เราเคยเห็นมาก่อน เป็นเวลาหลายศตวรรษที่บทกวีสี่บรรทัด อันลึกลับของเขาได้เป็นประเด็นถกเถียงอย่างมากมาย โดยบางคนปฏิเสธว่าเป็นเพียงความบังเอิญ ในขณะที่คนอื่นๆ พบความแม่นยำอันน่าขนลุก ในการเชื่อมโยงกับเหตุการณ์โลก จากก่อความขัดแย้งทั่วโลกไปจนถึงความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจ ถ้อยคำของนอสตราดามุสได้รับการตีความว่าเป็นการบอกเหตุล่วงหน้าถึงเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นในโลกของเรา เริ่มต้นคำทำนายด้วยประเทศฝรั่งเศส ซึ่งถูกระบุว่าเป็นประเทศแรกในสามประเทศ ที่เผชิญกับการล่มสลายที่อาจเกิดขึ้น โดยมีวลีคือ การปฏิวัติครั้งต่อไป นอสตราดามุสเน้นย้ำถึงบทกวีของนอสตราดามุสในเซนชรีหนึ่ง ควอเทรสิบสี่ ซึ่งระบุว่า จากประชาชนที่ถูกเอาเปรียบ เสียงร้องเรียกและข้อเรียกร้อง ในขณะที่เจ้าชายและขุนนางถูกคุมขังในคุก สิ่งเหล่านี้ในอนาคตจะถูกรับรู้โดยพวกโง่เขลาไร้ศีรษะว่าเป็นคำภาวนาอันศักดิ์สิทธิ์ บทกวีนี้เราได้รับการบอกเล่าว่า วาดภาพที่น่าวิตก ซึ่งสะท้อนสถานการณ์ปัจจุบันในฝรั่งเศส อย่างน่าขนพองสยองเกล้า ที่ซึ่งความไม่สงบของพลเมืองที่เพิ่มขึ้นได้ปรากฏชัดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การประท้วงครั้งใหญ่ การนัดหยุดงานของคนงาน และความไม่พอใจอย่างแพร่หลายเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจ นโยบายรัฐบาลและความไม่เท่าเทียมกันทางสังคม ถูกเน้นย้ำว่าเป็นความคล้ายคลึงกันในปัจจุบัน กับถ้อยคำของนอสตราดามุส วลีที่ว่าจากประชาชนที่ถูกเอาเปรียบ เสียงร้องเรียกและข้อเรียกร้อง อาจอธิบายได้อย่างชัดเจนถึงเสียงความคับข้องใจที่กำลังเพิ่มขึ้นต่อต้านระบบในเมืองอย่างปารีสในปัจจุบัน ประวัติศาสตร์เตือนความทรงจำเราว่า ฝรั่งเศสมีมรดกการปฏิวัติที่ฝังรากลึก ตั้งแต่การบุกคุกบาสตีในปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า จนถึงการประท้วงเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คำถามที่ถูกยกขึ้นมาคือปี สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งในสังคมฝรั่งเศสหรือไม่ วลีที่น่าขนลุกที่ว่าเจ้าชายและขุนนางถูกคุมขังในคุก เพิ่มความเป็นไปได้ของความปั่นป่วนทางการเมืองที่สำคัญ บางทีอาจเป็นการโค่นล้มหรือการจำคุกผู้นำ ช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้ได้เห็นเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการทุจริต และบุคคลทางการเมืองที่เผชิญกับผลทางกฎหมาย ซึ่งบ่งชี้ถึงบรรยากาศที่ความไว้วางใจของสาธารณชนต่อผู้มีอำนาจนั้นเปราะบาง เมื่อความไว้วางใจดังกล่าวเสื่อมลง ประวัติศาสตร์มักแสดงให้เห็นว่าการปฏิวัติมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นมากขึ้น วลีที่ว่าพวกโง่เขลาไร้ศีรษะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ และนอสตราดามุสแนะนำว่าอาจเป็นสัญลักษณ์ของความวุ่นวายทางการเมือง ผู้นำที่สูญเสียความน่าเชื่อถือ หรือแม้แต่การล่มสลายของบุคคลสำคัญ เราได้รับการเตือนว่าการปฏิวัติไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่เป็นจุดสูงสุดของความคับข้องใจที่ถูกกดขี่ และความอยุติธรรมสะสม เป็นเวลาหลายปี นอสตราดามุสโต้แย้งว่าฝรั่งเศสกำลังมุ่งหน้าไปสู่ช่วงเวลาเช่นนั้นมาสักพักแล้ว โดยมีสื่อสังคมออนไลน์ วิกฤตเศรษฐกิจ และความแตกแยกทางอุดมการณ์ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งสมัยใหม่ ที่ขับเคลื่อนขบวนการเร็วกว่าที่เคย การประท้วงในฝรั่งเศสไม่ใช่เหตุการณ์แยกกันอีกต่อไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบความไม่สงบของพลเมืองทั่วโลก ลักษณะพื้นฐานของการต่อสู้ของมนุษย์ยังคงคงที่แม้ว่าโลกจะพัฒนาไป คำถามสำคัญก็คือ การปฏิวัติที่อาจเกิดขึ้นในฝรั่งเศสนี้จะนำไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น หรือเป็นเพียงวงจรของความปั่นป่วนอีกครั้ง ประเทศมหาอำนาจที่สองที่จะเกิดการล่มสลายนั้นคือจีน เมื่อมองไปทางตะวันออก นอสตราดามุสให้ความสนใจกับจีน โดยกล่าวว่าการล่มสลายของมหาอำนาจ บทกวีของนอสตราดามุสในเซนชรีหนึ่ง ควอเทรนสิบเจ็ด ถูกนำเสนอเป็นคำทำนายที่น่าสะพรึงกลัวที่เกี่ยวข้องกับจีน ผู้ที่อยู่สบายจะถูกโค่นล้มลงอย่างฉับพลัน โลกจะเดือดร้อนโดยพี่น้องสามคน ศัตรูของพวกเขาจะยึดเมืองทางทะเล ความหิวโหยไฟเลือดโรคระบาด ความชั่วร้ายทั้งหมดทวีคูณ ในขณะที่จีนได้แสดงภาพของความแข็งแกร่งมาหลายทศวรรษ นอสตราดามุสโตแย้งว่ารอยร้าวกำลังเริ่มปรากฏขึ้นใต้พื้นผิว วลีของนอสตราดามุสที่ว่า ผู้ที่อยู่สบายจะถูกโค่นล้มลงอย่างฉับพลัน อาจเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในผู้นำ การกบฏภายในพรรคคอมมิวนิสต์ หรือแม้แต่การลุกฮือของประชาชน ปัญหาทางเศรษฐกิจ การควบคุมของรัฐบาลที่เพิ่มขึ้นและความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้น เป็นตัวบ่งชี้ว่าเสถียรภาพอาจไม่มั่นคงอย่างที่ปรากฏ โลกได้เห็นการประท้วงขนาดใหญ่ในฮ่องกงมาแล้ว ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับไต้หวัน และการต่อสู้เพื่ออำนาจภายในชนชั้นนำทางการเมืองของจีน นอสตราดามุสเพิ่มความเป็นไปได้ว่าปี สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นปีที่ความตึงเครียดที่แฝงอยู่เหล่านี้แสดงออกมา การกล่าวถึงพี่น้องสามคนเป็นประเด็นถกเถียงมากมาย โดยการตีความมันหมายถึงมหาอำนาจสามประเทศ อาจเป็นจีนสหรัฐและรัสเซียที่เข้าร่วมในการต่อสู้เพื่ออำนาจที่เดิมพันสูง ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งก่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม คนอื่นๆเชื่อว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มภายในจีน โดยมีผู้นำที่เป็นคู่แข่งต่อสู้เพื่อความเป็นเจ้า แม้ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิง จะมีการควบคุมที่ดูเหมือนจะมั่นคงก็ตาม คำถามเกี่ยวกับการแข่งขันที่ซ่อนอยู่ และศักยภาพของพวกเขาที่จะขยายตัวออกไปนอกการควบคุมได้ถูกยกขึ้นมา ลักษณะที่น่าตกใจมากกว่าของคำทำนายรวมถึง ความหิวโหยไฟเลือดโรคระบาดความชั่วร้ายทั้งหมดทวีคูณ จีนกำลังเผชิญกับการขาดแคลนอาหารเนื่องจากการหยุดชะงักที่เกี่ยวข้องกับสภาพภูมิอากาศ ปัญหาห่วงโซ่อุปทาน และการบริหารจัดการเศรษฐกิจที่ผิดพลาด นโยบายการเซ็นเซอร์อย่างเข้มงวด อาจปิดบังขอบเขตทั้งหมดของปัญหาเหล่านี้ แต่เสียงกระซิบของความไม่สงบกำลังเพิ่มขึ้น ไฟและเลือดอาจบ่งชี้ถึงความไม่สงบของพลเมือง หรือแม้แต่สงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับไต้หวัน และข้อพิพาทเรื่องดินแดนในทะเลจีนใต้ ซึ่งเพิ่มความหวาดกลัวของการเผชิญหน้าทางทหารขนาดใหญ่ การกล่าวถึงโรคระบาดทำให้นึกถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดการแพร่ระบาดอีกครั้ง หรือการฟื้นคืนของวิกฤตสุขภาพโดยธรรมชาติ เมื่อพิจารณาปัจจัยเหล่านี้ร่วมกัน คำทำนายของนอสตราดามุสเกี่ยวกับความทุกข์ทรมานอย่างแพร่หลายดูเกี่ยวข้องอย่างน่าขนลุก หากจีนเผชิญกับการล่มสลายภายใน ผลกระทบจะขยายไปไกลเกินกว่าพรมแดนของประเทศ การล่มสลายของเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก จะส่งคลื่นกระทบไปทั่วตลาดโลก ก่อให้เกิดความไม่มั่นคงทางการเงิน การหยุดชะงักทางการค้า และวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศที่พึ่งพาการส่งออกและการลงทุนของจีน การต่อสู้เพื่ออำนาจภายในผู้นำของจีน ยังอาจทำให้อิทธิพลทั่วโลกของประเทศอ่อนแอลง ปรับเปลี่ยนพันธมิตร และกลยุทธ์ทางทหารทั่วโลก การอ้างอิงถึงเมืองทางทะเล อาจหมายถึงไต้หวันหรือฮ่องกง ซึ่งบ่งชี้คำเตือนของการรุกรานที่ใกล้จะเกิดขึ้น หรือการต่อสู้เพื่อการควบคุมที่อาจจุดชนวนสงครามในภูมิภาค การตอบสนองของโลกต่อความขัดแย้งดังกล่าวยังคงเป็นความไม่แน่นอนที่สำคัญ เมื่อปี สองพันยี่สิบห้า เข้ามา นอสตราดามุสยืนยันว่าสัญญาณของความไม่สงบเป็นสิ่งที่ยากจะเพิกเฉยมากขึ้น ซึ่งบ่งชี้ว่าสิ่งที่เคยดูเหมือนเป็นไปไม่ได้จีนที่แตกแยกความวุ่นวายภายในและผลกระทบทั่วโลก ตอนนี้ดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้มากขึ้น ขณะที่ณปัจจุบันจีนเผชิญกับสงครามการค้าครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก โดยโดนสหรัฐตั้งกำแพงภาษีจีน สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้จีนไม่สามารถส่งออกไปสหรัฐได้เลย โรงงานในจีนต้องปิดตัวลง ผู้คนหลายล้านคนต้องตกงาน ความหิวโหยวุ่นวายในประเทศจะเดือดพล่านขึ้นอีกครั้ง นำไปสู่ความโกลาหลขึ้นภายในและนำไปสู่การล่มสลายหรือไม่ในอนาคตนี้ โปรดติดตามกัน ประเทศมหาอำนาจสุดท้ายที่จะเกิดการล่มสลายขึ้นนั้นคือสหรัฐอเมริกา นอสตราดามุสหันความสนใจไปยังสหรัฐอเมริกา โดยทำนายว่า ผู้นำล้ม ประเทศแตกแยก ตลอดประวัติศาสตร์ อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ได้เติบโตและล่มสลาย มักเกิดขึ้นในรูปแบบที่ไม่คาดคิด บทกวีของนอสตราดามุสในเซนจูรี่หนึ่ง ควอเทรนยี่สิบหก ถูกนำเสนอว่าเป็นคำเตือนที่อาจเกี่ยวข้อง คนยิ่งใหญ่จะถูกโค่นล้มในกลางวันโดยสายฟ้า การกระทำที่ชั่วร้ายถูกทำนายล่วงหน้าโดยผู้นำคำร้อง ด้วยความไม่มั่นคงทางการเมืองที่เพิ่มขึ้น การแบ่งแยกที่ลงรากลึกขึ้น และความไม่สงบที่เพิ่มขึ้น คำถามคือสหรัฐอเมริกายืนอยู่บนขอบของการล่มสลายอย่างรุนแรงในปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ นอสตราดามุสยอมรับว่าสหรัฐเคยเผชิญกับการลอบสังหารเรื่องอื้อฉาวทางการเมือง และความขัดแย้งภายในในอดีต แต่ไม่เคยอยู่ในยุคที่เทคโนโลยี ความตึงเครียดทั่วโลก และการแบ่งขั้วภายในประเทศ มีความเกี่ยวข้องกันอย่างเข้มข้น การล่มของผู้นำที่สำคัญอาจเป็นมากกว่าเหตุการณ์แตกแยกกัน มันอาจกระตุ้นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ปรับเปลี่ยนประเทศอย่างพื้นฐาน คำว่า สายฟ้า อาจเป็นสัญลักษณ์ไม่เพียงแค่การโจมตีทางกายภาพ แต่ยังรวมถึงการเปิดเผยที่น่าตกใจ การทรยศจากภายในหรือวิกฤตที่ไม่คาดคิดที่ทำลายความเชื่อมั่นของสาธารณชน ประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่าการล่มสลายของผู้นำมักนำไปสู่ความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจ ความไม่สงบของพลเมือง หรือแม้แต่สงคราม นอสตราดามุสตั้งคำถามว่าปี สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นปีที่ประชาธิปไตยที่ทรงพลังที่สุดของโลกเผชิญกับภัยคุกคามภายในที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือไม่ ความตึงเครียดในสหรัฐสูงขึ้นแล้ว ด้วยการประท้วงอย่างแพร่หลาย การต่อสู้ทางอุดมการณ์ระหว่างฝ่ายการเมือง และการแบ่งแยกทางสังคมที่ลึกซึ้ง สร้างสภาพแวดล้อมที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่า คล้ายคลึงกับช่วงก่อนการล่มสลายในประวัติศาสตร์ มีแม้กระทั่งข้อเสนอแนะว่า ความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้นในรัฐต่างๆ อาจนำไปสู่การเรียกร้องให้แยกตัว ซึ่งอาจแบ่งแยกประเทศออกเป็นทั้งทางการเมือง และทางกายภาพ ผลกระทบทั่วโลกของสหรัฐที่แตกแยกมีนัยสำคัญ ซึ่งอาจนำไปสู่ตลาดที่ล่มสลาย พันธมิตรระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลง และฝ่ายตรงข้ามที่ฉวยโอกาสยืนยันความเป็นเจ้ามหาอำนาจ นอสตราดามุสเตือนให้ไตร่ตรองว่า เรากำลังเป็นพยานของประวัติศาสตร์ ที่กำลังคลี่คลาย หรือกำลังเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนที่สำคัญที่ฝังอยู่ในอดีต นอสตราดามุสไม่เพียงทำนายการล่มสลายของสามมหาอำนาจเท่านั้น เขายังพยากรณ์ถึงสงครามโลกครั้งที่สามอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามต่อไปนี้ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกคำนวณพบว่าในปีคศสองพัน ดาวนพเคราะห์ทุกดวงจะโคจรมาจัดเรียงเป็นเส้นตรง โดยเฉพาะวันที่ ห้า พฤษภาคม คศสองพัน จะปรากฏรหัสทางคณิตศาสตร์ ห้า พฤษภาคม สองพัน ปรากฏการณ์นี้จุดประกายให้นักพยากรณ์ทั้งนักดาราศาสตร์ และโหราศาสตร์ทำนายทายทักคำทำนายแตกแยกไปหลายกระแส แต่ที่น่าสะพรึงกลัวคือมหันตภัยทำลายโลกจนถึงขั้นวันโลกาวินาศ ในบรรดาโหราจารย์ที่เพิ่งค้นพบ และกล่าวคำทำนายต่างๆ นานานั้น พวกเขาไม่รู้เลยว่านอสตราดามุส ศาสดาพยากรณ์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้ทำนายเหตุการณ์นี้ไว้ล่วงหน้ามาหลายร้อยปีแล้ว ตอนนี้จะไม่เล่าประวัติว่านอสตราดามุสเป็นใครหรือมาจากไหน เพราะทุกท่านน่าจะทราบกันบ้างแล้ว จะขอเน้นถึงความน่าทึ่งของศาสดาพยากรณ์ผู้นี้ว่าทำนายอนาคตได้แม่นยำเพียงใด ขอเริ่มจากเหตุการณ์สะเทือนใจเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษ การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวลส์ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เป็นอุบัติเหตุที่สะเทือนขวัญคนทั่วโลก นอสตราดามุสทำนายเหตุการณ์นี้ไว้อย่างถูกต้อง ในบทเซนจูรี่ที่สองหมายเลข ยี่สิบแปด เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศส เขากล่าวถึงการสิ้นพระชนม์ในรถเบนซ์สีดำของเจ้าหญิงไดอาน่า อดีตสะใภ้หลวงแห่งราชวงศ์อังกฤษ จากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ เจ้าหญิงสิ้นพระชนม์พร้อมนายโดตี้อันฟายัต บุตรชายของนายโมฮัมหมัดอันฟายัต มหาเศรษฐีชาวอังกฤษ คำว่าโมฮัมหมัดนี้คือชื่อศาสดาแห่งศาสนาอิสลาม นอสตราดามุส ทำนายสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองได้อย่างถูกต้อง แต่เมื่อถึงวันนี้ โลกหวาดผวากับคำทำนายว่าดาวนพเคราะห์จะเรียงตัวเป็นเส้นตรงในปีคศสองพัน จะเกิดภัยพิบัติใหญ่หลวงทั่วโลก ผู้คนจะล้มตายนับไม่ถ้วน และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือสงครามโลกครั้งที่สาม นอสตราดามุสระบุว่าสงครามนี้จะเป็นสงครามมหาประลัย ทารุณโหดร้ายยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา สงครามจะค่อยๆก่อตัวอย่างเงียบงัน แล้วลุกลามออกไปเรื่อยๆ ลัทธิคอมมิวนิสต์ในยุโรป และสหภาพโซเวียตจะล่มสลาย สหภาพโซเวียตที่เคยเป็นศัตรูกับสหรัฐในสงครามเย็น จะกลายเป็นมหามิตร นอสตราดามุสเรียกสองชาติมหาอำนาจนี้ว่า สองพี่น้องแห่งภาคเหนือไกลโพ้น สองอภิมหาอำนาจนี้จะรวมพลังกับฝ่ายยุโรปทั้งหมด ฝ่ายตะวันออกไกลและชาติอาหรับในตะวันออกกลางจะรวมตัวกัน เตรียมทำสงครามกับฝ่ายตะวันตก ซึ่งนำโดยสหรัฐและรัสเซีย กลุ่มตะวันออกไกลและตะวันออกกลางจะได้รับการสนับสนุนอาวุธนิวเคลียร์ อาวุธแบคทีเรีย และอาวุธเคมีจากจีน นอสตราดามุสระบุว่าสงครามเริ่มที่ตะวันออกกลาง ดินแดนอาหรับ แล้วขยายไปทั่วยุโรป เอเชียและอเมริกา สงครามจะยืดเยื้อยาวนาน ประชากรทั่วโลกล้มตายมากมายนับไม่ถ้วน ในช่วงแรกอิสราเอลจะถูกฝ่ายอาหรับพิชิตจนราบคาบ ฝ่ายอาหรับจะยึดประเทศต่างๆได้ทั้งหมด แล้วเตรียมรบในยุโรปต่อไป กรีซและตุรกีจะขัดแย้งกันถึงขั้นใช้กำลังบดขยี้ กรีซจะพ่ายแพ้ ฝ่ายอาหรับจะยึดทั้งกรีซและตุรกี ในช่วงที่สองของสงคราม จีนจะใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีฝ่ายตะวันตกอย่างรวดเร็ว พร้อมยิงระเบิดแบคทีเรียร้ายแรงไปยัง阿拉สกาและนิวยอร์ก เชื้อโรคจะแพร่กระจายไปทั่วยุโรปและอเมริกา กองทัพจีนและกองทัพอาหรับจะรุกรานไปยังยุโรปเอเชียอย่างมหาศาล ประเทศใดขัดขวางจะพ่ายแพ้ บ้านเมืองจะพังทลายผู้คนจะตายเกลื่อนกลาด น้ำทะเลจะกลายเป็นสีแดง แต่สุดท้าย ฝ่ายตะวันตกจะรวบรวมกำลัง ผลิตแสนยานุภาพที่เกรียงไกร บทขยี้ฝ่ายอาหรับให้พินาศและพ่ายแพ้ ฉากสำคัญของสงครามและภัยพิบัติตามคำทำนายของนอสตราดามุส อยู่ในบทเซนจูรี่ต่างๆสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สามจะระเบิดขึ้น มีการใช้ระเบิดนิวเคลียร์และเชื้อโรคที่นิวยอร์ก ตามบทเซนจูรี่ที่หกหมายเลข เก้าสิบเจ็ด ระบุว่า เพลิงจะไหม้ท้องฟ้าเหนือเส้นขนานที่ สี่สิบห้า เพลิงจะลุกลามไปถึงมหานครนิวยอร์ก เปลวไฟขนาดมหาศาลจะพวยพุ่งพุ่งกระจายไปทั่ว สอง อุกกาบาตยักษ์จะตกลงปะทะโลกในเอเชีย ทำให้เกิดอุทกภัยร้ายแรงที่สุด ตามบทเซนจูรีที่หนึ่งหมายเลข หกสิบเก้า ระบุว่า หินกลมขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งไมล์จะลอยลงมาจากท้องฟ้า ทำให้คลื่นยักษ์ย้ายทั่วประเทศใหญ่ๆหลายประเทศ สาม สงครามโลกครั้งที่สามเริ่มที่ตะวันออกกลางผู้จุดชนวนคือประธานาธิบดีอิหร่านคือนายมาซูดตามบทเซนจูรี่ที่สิบเอ็ดหมายเลขหกสิบสองระบุว่า มาบุสแมบัสจะเสียชีวิตในไม่ช้าจากนั้นจะมีการทำลายล้างมนุษยชาติอย่างโหดเหี้ยม เอาละครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคำทำนายของนอสตราดามุสเป็นคำเตือนที่อาจเกิดขึ้นกระตุ้นให้เรายังคงตระหนักรู้เตรียมพร้อมและเปิดใจต่ออนาคตที่กำลังมา อย่างไรก็ตามคำทำนายที่อาจสร้างความไม่สบายใจเหล่านี้ไม่ว่าเรากำลังเป็นพยานถึงการล่มสลายของประเทศยิ่งใหญ่หรือจุดเปลี่ยนอีกครั้งในประวัติศาสตร์ก็ยังต้องรอดูกันต่อไป หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจพบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับ